สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูช่างตัดไม้เสาครับ ตัดไม้4คูณ4ครับ คือ 4 นิ้วคูณ 4 นิ้วครับ ไม้เหลี่ยมครับเพื่อนๆ ถ้าเราใช้ เลื่อยลันดาตัดก็คงไม่ไหวคงนานครับ วันนี้ใช้เลื่อย ติดเครื่อง ตัดเหล็กครับเขาเรียกเครื่องตัดเหล็กเนาะของมักเทคครับเนี่ยครับ ใบขนาด 14 นิ้วครับเพื่อนๆ นะครับตัดไม่ขาดนะครับ ติดนิดๆหน่อยๆครับก็เอาเลื่อยรอช่วย นะครับ เป็นไม้สักเป็นไม้ท่อนครับ ตัดค่อนข้างยากครับเพื่อนๆ ถ้าเราใช้เลื่อยลันดาอย่างที่บอกครับกว่าจะขาดได้นานครับ ถ้าจะตัดแบบเอาเลื่อย ไฟฟ้าที่เป็นวงเดือน แบบหิ้วครับ แบบมือถือครับ <laughs> ก็ต้องกลับหน้ากลับหลังครับ เนี่ยครับ เราก็เลย ใช้ เครื่องตัดเหล็กเลยครับ เอามาใส่ใบเลื่อยแล้วก็ตัดเสาแบบนี้ครับ มันจะช่วยในการผ่อนแรงเราได้เยอะครับ แล้วตัดได้เร็วครับ แล้วตัดได้ตรงครับ เนี่ยครับ อาจจะติดบ้างนิดนิดหนึ่งนิดหน่อยครับ ก็เอาเลื่อยรอก็ขาดครับ ง่ายครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับวิธีการตัดครับ ดัดแปลงเครื่องมือมาใช้ในการตัดไม้ครับ ขอบคุณที่ชมครับ สวัสดีครับ